สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับง่ายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ วางนิ้ว กับการดีดนะครับใน บทฝึกหรือว่าแบบฝึกง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นเพลงที่เราคุ้นหูกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ บทนี้นะครับผมก็จะมีโน้ตตัวซอน แล้วจะมีโน้ตตัวลา แล้วก็ต่อไปตัวโด แล้วก็ต่อไปตัวเล แล้วก็ต่อไปตัวมีครับผม แล้วก็ต่อไปตัวซอน แล้วก็ต่อไปตัวลาครับผม แล้วก็ซอนครับ แล้วต่อไปตัวมี แล้วต่อไปตัวเล ต่อไปตัวโด แล้วต่อไปตัวลา นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆใหม่นะครับ นะครับผม สำหรับท่านที่กำลังเริ่มเล่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบฝึก ที่ง่ายนะครับเพราะว่าเราจะวางตำแหน่งมืออยู่ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับผม โดยจะเล่นโน้ตนะครับได้ทั้งหมด5ตัวนะครับ โดยใช้การดีดลงอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็ให้เราฝึกนะครับฝึกอาจจะ ฝึกจนกว่าจะคล่องนะครับผม อาจจะประมาณวันละ 2-3 รอบหรือ 5-6 รอบก็ได้นะครับ นะครับผมอันนี้ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการฝึกนะครับผมสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมก็ จะไปใช้ในลายลำเพลินนะครับผมหรือใช้ในเพลงอื่นๆก็ได้เหมือนกัน นะครับผมอันนี้ก็เป็นการที่เรานำเอาไปประยุกต์ใช้นะครับแต่ บทฝึกสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ